ศูนย์วิทยุแจ้งเหตุงานป้องกันและหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ได้รับแจ้งเหตุรถเทรลเลอร์เกิดไฟลุกไหม้บริเวณสะพานกลับรถเกือกม้าบ่อยางหมู่ที่ห้าตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีในที่เกิดเหตุบริเวณบนสะพานกลับรถพบรถเทรลเลอร์อีซูซุสีขาวทะเบียน เจ็ดสอง หกสองศูนย์สาม สมุทรปราการเพลิงกำลังลุกไหม้บริเวณห้องเครื่องที่นั่งคนขับโดยมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้น้ำฉีดดับเพลิงอย่างเร่งด่วนทราบชื่อคนขับคือนายวีระคำมั่นอายุ สี่สิบหก ปียืนมองดูรถของตนเองขณะกำลังเกิดเพลิงไหม้โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในความสงบได้โดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดจากการสอบสวนนายวีระคำมั่นคนขับรถเทรลเลอร์คันเกิดเหตุได้เปิดเผยว่าขณะขับรถจากการนำตู้ไปลงยังลานตู้แห่งหนึ่งขับมาจนถึงที่เกิดเหตุพบว่าไฟเลี้ยวนั้นไม่กระพริบติดโช้คค้างไว้แล้วมีกลิ่นไหม้จึงแจ้งเถ้าแก่ให้รับทราบซึ่งเถ้าแก่บอกว่าให้ขับรถมาจอดที่อู่แล้วจะให้ช่างมาซ่อมจึงขับรถต่อมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้เกิดควันขึ้นและมีกลิ่นเหม็นไหม้จึงโทรแจ้งเถ้าแก่ว่าอาจจะเกิดไฟไหม้หลังจากนั้นขับมาควันเริ่มเยอะขึ้นจึงรีบกลับรถแล้วลงจากรถมาด้านล่างก่อนที่จะดึงปลั๊กแบตเตอรี่ออกพบว่าเกิดเพลิงลุกไหม้ลุกลามแล้วจึงรีบโทรแจ้งเจ้าที่ดับเพลิงให้มาตรวจสอบดังกล่าวซึ่งตนเองก็ตกใจรีบลงมาจากรถกลัวว่ารถนั้นจะระเบิดและเกิดอันตรายเจ้าที่ตำรวจจึงได้เข้าตรวจสอบพบว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจึงมอบหมายให้ยกรถออกจากสถานที่เกิดเหตุเพื่อระบายการจราจรที่ติดขัดเป็นจำนวนมากต่อไป